สิ่งที่มันเป็นปัจจัยแล้วคราวนี้ เป็นปัจจัยที่มันเอื้ออำนวยทำให้เราอยู่ในหนทางที่มันถูกต้อง
อืม
การที่ทำให้เราแบบถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราจะไม่เป็นยักษ์
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าใครอยากเป็นยักษ์ก็แล้วแต่นะตาม
อืม
อ่
สบาย
How to be ยักษ์
า
<laughs> อันนี้คือไม่เป็นยักษ์ การไม่เป็นยักษ์คือหลักการแห่งเขาเรียกว่าหลักการแห่งการเชื่ออะไรบางอย่างเคารพอะไรบางอย่าง
อืม
หรือหลักการแห่งความศรัทธา
มีศรัทธา
มีศรัทธา
อืม
แต่ต้องศรัทธาให้ถูกนะ
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่ศรัทธาว่าไหว้ยักษ์แล้วรวย
อ๋อ
ไม่ใช่นะ
เป็นศรัทธาครูบาอาจารย์
ไอ้ศรัทธามันต้องอะไรต้องศรัทธาเนี่ยในทางพุทธอ่ะมันมีคำหนึ่งที่เป็นคำที่น่าสนใจมากเขาเรียกว่า มั่นใจด้วยปัญญา เห็นไหม
มั่นใจด้วยปัญญา
ความศรัทธาคือเรามั่นใจเราเชื่ออะไรบางอย่างใช่ไหม
โอ้
อืมอืมอืม
เราต้องมีความมั่นใจด้วยปัญญา
เออ
อืม
ไม่ใช่มั่นใจว่าไอ้นี่เท่
เออ
มั่นใจว่าไอ้นี่เก่งมั่นใจว่าไอ้นี่
อืม
เออ
รวยไม่ใช่แต่มั่นใจด้วยปัญญา
คือบางทีเราก็มั่นใจแต่มัน
ของเรา
อ๋อเหมือนแบบ
ไม่ ใช่ด้วยปัญญา
เราใช้แบบ
บางทีมั่นใจด้วยความเชื่อ
เหมือนเราพิจารณาด้วยโยนิโสแบบอย่างแยบคายแล้วว่าแบบสิ่งนี้แหละ
อ่าควร
ถูก
อืม
มุ่งและพุ่งตรงไป
ต้อง
ใช่เขาเรียกว่ามูลลิกาปัญญามูลลิกะปัญญาคือ
อ่า มูลลิกะ
ใช้ปัญญาเนี่ยเป็นมูลในการพิจารณาว่าอะไรควรเชื่ออะไรไม่ควรเชื่อ
อ
อื
ื
มูลลิกะ
ม
ม
ปัญญาเนาะ
อืม
ปัจจัยมี2เรื่องที่ทำให้เป็นมูลลิกะปัญญาหนึ่งก็คือว่าต้องเชื่อว่า
อืม
ถ้าฝึกแล้ว ความเป็นเลิศจะเกิดขึ้นกับมนุษย์ สิ่งนี้คือเหตุนะคือการสร้างเหตุว่าเราจะเป็นเลิศได้เราจะเจริญได้เราดีขึ้นได้
อืม อืม
ต้องเป็นคนที่ฝึกแล้วเท่านั้น
อืม
โอ้คนที่ฝึกฝน
ไม่ได้เป็นคนที่เราขออะไรขึ้นมา ก็ย้อนกลับไปที่พูดกันตลอดใช่ไหมว่ามนุษย์จะเจริญขึ้นได้บอกว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐต้องประเสริฐขึ้นจาก
อืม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 
ด้วยการฝึก
การศึกษาและเรียนรู้
อืม
อืม
ฝึกฝนตัวเองตามหลักไตรสิกขาจะฝึกตามอะไรก็ไม่รู้ก็ต้องศึกษาเรียนรู้พัฒนาตัวเอง
อืม
เป็นเหตุเป็นการสร้างเหตุงั้นถ้าเรามีศรัทธาหรือมีความเชื่อที่ถูกต้องว่าอ๋อมนุษย์เราจะดีขึ้นจะเลวลงจะอะไรไงก็ตาม
อืม
เราจะเจริญได้เราจะเป็นเลิศได้เราต้องเป็นมนุษย์จากการฝึกฝนเท่านั้น
อืม
นี่คือเหตุ
ค่ะ
เนาะ
อืม
ถัดมาการเชื่อโดยผลตะกี้ความเชื่อโดยเหตุเนาะ
ครับ
ศรัทธาโดยเหตุความเชื่อโดยผลก็คือว่าให้เรานึกถึงไอดอลของเราเป็นที่พึ่ง
อ๋
อืม
ไอดอลในที่นี้ก็คือพระพุทธเจ้าเท่านั้น
อพระเจ้า อืม
เท่านั้น
เท่านั้น
เท่านั้นเลยเหรอ
ใช่
โห
เพราะว่าอย่างอื่นมันอาจจะแบบงงๆเอาไงดีวะ
อืม
อืม
งั้นถ้าเรามีศรัทธาที่ถูกนะที่เราบอกเรื่องศรัทธาไหมเรามีศรัทธาที่ถูกว่าเราจะเชื่อเรื่องเหตุก็คือเชื่อว่าตัวเองสร้างเหตุ
ก็คือฝึกฝนตัวเองได้
เราจะเชื่อเรื่องผล ก็ได้นึกออกป่ะเราจะศรัทธาโดยการใช้ผลก็ได้คือศรัทธาว่า
อืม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 
มีคน
เชื่อพระพุทธเจ้าเท่านั้นเพราะพระพุทธเจ้ามีปัญญาที่คุณวิสุทธิคุณและก็เมตตากรุณาที่คุณ
อืม
อืม
คือมูลเหตุของการจุดธูป3ดอก เห็นไหม
อ๋อ
พระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิ์ธิคุณ
ครับ
พระเมตตากับพระกรุณาธิคุณ
พระมหากรุณาคุณ
อืม
นี่คือการทำไมถึงต้องจุดธูป3ดอกเพราะเรามีศรัทธาใช่ไหมมีความเชื่อต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแบบถูกต้องก็คือด้วยศรัทธาด้วยเหตุก็ได้ศรัทธาด้วยผลก็ได้ครบองค์ประกอบก็ดี
อืม
เนาะเขาเรียกว่ามูลลลิกะปัญญา คือศรัทธาด้วยปัญญาพูดวนไปวนมาเลย
ค่ะ
ประมาณนี้ก็คือเชื่อ2อย่างศรัทธา2อย่างศรัทธาว่าฝึกแล้วมนุษย์เท่านั้นจะเป็นเลิศได้แล้วก็เชื่อหรือศรัทธาด้วยผลเท่านั้นก็คือเชื่อว่าไอดอลคนนี้คือคนที่นำพาเราให้เกิดพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิ์ที่คุณพระ
พระวิสุทธิคุณพระ
บริสุทธิ์คุณ
เมตตามหากรุณาคุณ
เมตตากรุณาธิคุณประมาณนี้
ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือมูลเหตุของการเกิดเป็นยักษ์เหตุ แล้วก็อธิบายละเอียดละเอียดว่าทำไมถึงเป็นยักษ์เลือกได้ว่าอยากเป็นยักษ์หรืออยากเป็นพรหม ดีไปกว่านั้นคือ
ค่ะ
อืม
ถ้าไม่เป็นอะไรเลยแล้วมีศรัทธาที่ถูกต้องจะได้ไม่เป็นยักษ์
อืม
อืม
อื
ก็อยากเป็นไงก็แล้วแต่
ม